ได้ยินเสียงปกติไหมครับทุกคน ก็
ตรงไหนก็ได้
กำลังจะลูกที่สองกำลังมาครับ
แล้วมันสู้
ไปไม่ได้ ขอบคุณของขวัญหรืออะไรที่คนที่ส่งมานะไม่ว่าจะเป็นใน TikTok หรือ เป็นกล่องของขวัญตอนนี้ผมยังไม่แกะนะครับเดี๋ยวผมจะแกะหาเวลาแกะอยู่ครับผม เพราะว่าผม
โอ้
ค้าง
ครับ
ได้ยินปกติค้างมาเพื่อได้กวนใช่ปะเต้ชอบกิน เต้ชอบก็บอกเขาไปห่วย เข้าครับ ปกตินะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ ก็ฝากงานไปด้วยนะครับที่จะถึงนี้ ตอนนี้ผมพูดได้นะครับแต่ว่าในสายตาผมกำลังเล่นเกมอยู่
เฮ้ย
ค้างเหรอครับค้างแล้วแม้มคือค้าง น้อง
โอ้โห แกส
เดียว เนาะ
ค้างเหรอครับค้างเหรอใครแทงสนุกอ๋อพี่ๆนักดนตรีวง
วงละไมครับ
ละไม ละไม หันติ้วครับผมหันษาครับ ละไมหันษาเป็นวง หัวหน้าวงเขาไม่ค่อยอยู่หรอกครับพี่กูนครครับผม หัวหน้าวง เขาไม่ค่อยอยู่นะครับ
โอ้
ไม่ค้างนะคะคานันเตะอ๋อ
ว่ามีนั่นบอก เฮ็ดปากโผล่ขึ้นมาขึ้นไหม
นี่เปล่าโป๊ก็อย่าง
ปากกว้างๆไหม
เตะค้างแหละคืออะไรวะ ค้างเหรอครับ
โอ้ย
คะแนนไม่มาด้วยเหรอคะแนนอยู่ไหนไม่รู้ครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องคะแนนก็เป็นแปลกๆอยู่ครับตอนนี้เหมือน แอบรักผมหรือไงไม่รู้ เพราะว่าดูแปลกๆชอบมาแตะอ่างผมอ่ะ ชอบมาแตะองค์แตะอ่างผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงเลย
เปิดโอ้ย
ไม่ค้างนะคะดีครับไอ้
เว้ย
ดี ดีครับผม เขียวอมครับท่าน ไม่ค้างนะครับ
เฮ้ย โอ้ย
วันนี้กินรอยนี่ไปครับ
น้ำ โอ้
นั่งดีๆเปิดใจ
มันลุ้นครับมันลุ้น
เปิดใจได้แค่มองนั่นเหรอครับ ใช่ไหมทุกคน
โอ้ย
กำลังเล่นเกมอยู่นะครับพี่นิกครับก็ เขาจะเจอว่าระดับเทพเทพเป็นไง เทพเป็นไง
เทปเตะ
หลุดไปแล้ว ยกเข้ามาข้างในลุยเลยเจี๊ยบ
เดี๋ยวอ่ะ
ทุกไม่บัตุปัจเจย
อย่าขัดแขนเด้
เขินแน่ๆพี่เต้จะไลฟ์ค้าง ดีก็ดีนะไลฟ์ค้าง อ๋อไลฟ์ค้างไว้เหรอครับ ยกเข้ามาข้างในลุยเลยเจี๊ยบ
เดี๋ยวอ่ะ
ทุกไม่บัตุปัจเจย
อย่าขัดแขนเด้
เขินแน่ๆพี่เต้จะไลฟ์ค้าง ดีก็ดีนะไลฟ์ค้าง อ๋อไลฟ์ค้างไว้เหรอครับ ผมไม่อยากผมบอกหลายครั้งแล้วครับว่าผมไม่อยาก live TikTok นะครับเพราะว่าเดี๋ยวว่า ไม่มีเงินไม่มีของส่งของขวัญให้ไม่ใช่ ไม่มีเงินไม่มีของส่งของขวัญให้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ นั่นน้องเต้สู้ๆนะขอบคุณครับ
โอ้ยขายาวเนาะ เปิด อ๋อ
เต้น่ารักนะน้องขอบคุณครับ ห้ามเขินอะไรยำแนน น้องอย่าเขิน อยากไปไลฟ์เดี๋ยวผมดูก่อน อยากไป ไลฟ์เฟซจะตามไปอ๋อ ไม่เป็นไรครับเฟซผม มันไม่ได้ ค้างวะเดี๋ยวผมก็จะปิดไลฟ์นะครับเพราะว่ามันค้างเนาะ เพราะทุกคนว่าค้างก็น่าจะปิดไลฟ์แล้วครับ